ก็เข้าใจอ่ะแล้วในในมุมมองของการที่ทำงานอย่างเงี้ยเรียกรวมกันมาแล้วพวกมึงหายกันอ่ะกูก็รู้แต่สิ่งที่ขาดไปมันก็คือความพร้อมหน้าความพร้อมตาไงมึงเคยได้ไปเล่นกับลุงบ้างปะกูถามหน่อยไม่เคยไม่เคยที่เขาบอกเสมอว่าพวกมึงไม่เป็นตัวของตัวเองตอนก่อนที่มึงเจอลุงอ่ะทุกคนอ่ะที่มึงเคยเจอลุงอ่ะก่อนหน้าเนี้ยมึงคุยกับเขายังไงอ่ะเฮียบางครั้งมึงก็พูดไม่เข้าหูเขาก็โดนเขาด่าโดนนู่นนี่นั่นมันก็เป็นเรื่องปกติเว้ย
ไป
เวทอาเธอร์
พี่
เอานัดกันวันนี้
อะ
วันนี้ต้องมา ทุกคน ไม่มีใครมาเลย
พี่แต่เมื่อวานจริงๆอะผมจะแบบเข้ามาเล่น airdrop ลูกสองทุ่มแล้วผมจะพักนะ
อืมไม่ก็เป็นวัน
แต่แต่ยาวเออแต่ยาวชัยเลยแกแต่สรุปยาวเลย
พอนี้กลับมาแล้วไง
เนี่ย เวลาแกก็เนี่ย แกดูดิ เวลาแจ็คไม่อยู่ลุงไม่อยู่ คนมาไม่เคยแบบ ไม่เคยพร้อมเลยเว้ย
ก็เนี่ยแหละพี่ปัญหา
พี่สุตา
ธรรมดาคนเราแม่งก็น้อยอยู่แล้ว
อยู่กับน้องไปนานโอเคหรือเปล่า
ไม่มาแม่งก็ยิ่งบาง
ขอบคุณนะครับ
ต้อง
อยู่กับน้องไปนาน support น้องไปนานเด้อ
จริงๆตอนเนี้ย จริงๆอ่ะเข้าใจเว้ยเข้าใจหมดแหละว่าใครมันไม่ว่างเหมือนตอนก่อนหรืออะไรอ่ะคือเข้าใจทุกอย่างเว้ยแล้วจะให้ไปเป็นเหมือนตอนก่อนแม่งก็คงเป็นไปไม่ได้นึกออกใช่ไหมอย่างเช่นไอคนที่มันมาอยู่ช่วงกลางวันเองก็ตาม พอมีตีกันช่วงกลางคืนกลางวันมันอยู่ไม่ไหวหรอกขนาดกูกูยังไม่ตื่น
ที่นู่นเราจะไม่ว่าง
เอาเวลาที่ไหนไปตื่นนะ
ใช่ผมผมก็ไม่ไหวพี่
มันไม่มีทางเว้ยมันไม่มีทางทำให้ ก็เข้าใจอ่ะแล้วในในมุมมองของการที่ทำงานอย่างเงี้ยเรียกรวมกันมาแล้วพวกมึงหายกันอ่ะกูก็รู้ไอ้เหี้ยมันอย่างเช่นเป็นช่วงเย็นๆอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยก็หิวข้าวนู่นนี่นั่นกันแล้วกูก็เข้าใจไม่ใช่ว่ากูไม่เข้าใจกูถึงให้พวกมึงไปหาเงินกันมาไงแค่หาเงินแล้วมึงไปช่วงเวลาอื่นๆแต่กลายเป็นว่าสิ่งที่ทำอยู่ตอนนี้มันกลายเป็นคือมันก็ดูแบบต่างคนต่างไปหาเงินมาโอเครับผิดชอบส่วนตัวแล้วแต่สิ่งที่ขาดไปมันก็คือความพร้อมหน้าความพร้อมตาไงมึงลองดูดิอย่างลุงอะลุงอาติแจ็คอยู่กันสี่ไอ้จุกสี่คนตลอด
ยังเลยครับพี่ให้
ทั้งที่คนในแก๊งมีน้องกี่คน
แม่กำลังสั่ง ข้าวผัด
สามสิบสี่สิบคนมึงเคยได้ไปอยู่กับลุงบ้างปะฮะกูถามหน่อยถ้าไม่ได้ตีอะมึงเคยได้ไปเล่นกับลุงบ้างปะกูถามหน่อย
ไม่ครับพี่
ไม่เคยไม่เคยไม่เคยแม้แต่นิดเดียวยกเว้นลุงมาถามนู่นนี่นั่นมึงถึงไปถูกปะหรือแค่แบบว่าไอ้เหี้ยอุ้มเสร็จแล้วก็ไปรับมันมีอยู่แค่นั้นถูกปะล่ะพูดถูกไหมหลังจากเข้ามามึงได้แบบว่าไปนั่งอาสามสี่บ้างปะ
เอ้ยนี่ผมเลยล่าสุด
area area ที่ห้าสิบหก
แล้วก็โดนไล่ลงมา
อันนั้นอันนั้นไม่อันนั้นมันคือตีกันอยู่แต่ถามว่าตอนช่วงที่แบบว่างๆอ่ะหรือว่าช่วงอะไรที่แบบว่าทุกครั้งที่เข้ามาเขาเคยโทรหาคนอื่นก่อนปะ อ่ะอาจจะเป็นอาจจะผิดที่ลุงเองที่แบบว่าแกไม่ได้โทรหาคนอื่นเพราะว่าแกไม่รู้ไงว่าใครว่างอยู่บ้างแกก็ต้องโทรหาคนเดิมๆฉะนั้นมึงทำไมมึงไม่ลองเป็นคน เดิมๆให้เขาบ้างอ่ะ
อันนี้อ๋อนี่เหรอคือปัญหา
ที่เขาบอกเสมอว่าพวกมึงไม่เป็นตัวของตัวเองตอนก่อนที่มึงเจอลุงอ่ะทุกคนอ่ะที่มึงเคยเจอลุงอ่ะก่อนหน้าเนี้ย มึงคุยกับเขายังไงอ่ะ โอ้โห
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ถูกป่ะหลายๆคนนะ กลับกันตอนนี้เข้ามาปุ๊บมึงเป็นคนยังไงอ่ะ
แต่เนื้อกับลุงอะกลัวลุงยังไงก็กลัวอยู่อย่างนั้นอะทุกวัน
การเปลี่ยนไปมึงคือจุดนี้
กลัวยังไงก็กลัวอย่างนั้นแต่ตอนนั้นลุงมาบ้านก็ยังกลัวอยู่ดีอ่ะ กลัวยังไงกลัวอย่างนั้นเลยครับตั้งแต่ต้นเนื้อไม่แล้วรู้สึกกับกับลุงเนื้อไม่เคยเปลี่ยนเลย
คิดถึง
เนื้อกลัวไงก็กลัวอย่างนั้นอ่ะเอาตอนเนี้ยทุกวันเนี้ย
อันนี้ผมก็มอง
แค่นั้นเองเว้ยมันเลยกลายเป็นแบบว่าเขาก็เลยมองว่าไอ้เหี้ยคนโคตรเยอะมี
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
แต่ทำไมกูยังรู้สึกเหงาอยู่ยังอยู่ก็ต้องอยู่กับแค่สี่โตเองว่า ถูกปะล่ะ มันกลายเป็นแบบว่ามึงมองเห็นแกเป็น อ่ะอาจจะเป็นช่วงเขาเรียกว่าอะไรนะช่วงความต่างของอายุด้วยอันเนี้ยกูมองว่าเป็นสิ่งสำคัญเลย จริงๆพอรู้สึกว่า เขาแก่กว่าก็เลยรู้สึกว่าเล่นอะไรกับเขามากไม่ได้
เรียบร้อย
อันนี้น่าจะเป็นส่วนหลัก
เกมแล้ว
เพราะว่า
จังหวะเนี้ย
อย่างตัวพี่เองก็ก็เจอมากับตัวจริงๆว่าอ่ะสมมุติเด็กๆก็ไม่กล้าเข้ามาด้วยเรื่องเกรงใจหรืออะไรเองก็ตาม
ใช่ครับพี่น่าจะมาพรุ่งนี้ พรุ่งนี้แหละจะไม่ได้
กับการการเป็นตอนเนี้ยกูเล่นกับไอ้เฮียจีอย่างเงี้ยกลายเป็นปกติอ่ะกูไม่เคยคุยกับไอ้เฮียจีเลยนะ จนตอนเนี้ยกูคุยกับมันมากมากกว่าเดิมมากๆด้วยซ้ำ อย่าไปเอาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอย่าไปติดเกรงใจเยอะ แล้วก็เป็นตัวของตัวเองเพิ่มขึ้นมาหน่อยเอาจริงๆการทำผิดมัน คือคนเราแม่งไม่ไม่ไม่ได้ perfect อ่ะเฮียบางครั้งมึงก็พูดไม่เข้าหูเขาก็โดนเขาด่า โดนนู่นนี่นั่นมันก็เป็นเรื่องปกติเว้ย เวลาคนอยู่ด้วยกัน มันก็ต้องมีไม่ลงลงไม่ลงรอยบ้าง ไม่ใช่ว่ามึงครับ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 อย่างเดียวโดยที่ ไม่ได้ออกความเห็นที่อะไรเลย ตามเขาอย่างเดียวอันนี้เขาเรียกว่าตามอย่างเดียวโดยไม่คิด แล้วสุดท้ายมึงก็มึงก็จะกลายเป็นคนที่เงียบ เงียบทุกครั้ง ไม่มีการแสดงความคิดเห็นที่อะไรก็ตาม
มีอะไรกันอ่ะ
เราคุยว่าจะกินข้าวอยู่ ครับพี่
ไม่แล้วคนที่ไม่
จริงๆอย่างทุกคนเองอ่ะอย่างที่มองอ่ะนอกจากนอกจากในแก๊งแล้วอ่ะการปฏิสัมพันธ์กับข้างนอกก็สก็สำคัญ การที่คุณไปรู้จักคนหนึ่งอ่ะมันทำให้อ่าอย่างเช่น วันหนึ่งกูไปกับเจ๊อีเจ๊รู้จักอีกคนหนึ่งมาอย่างเงี้ยก็ทำให้เราแบบ ได้ไปติดต่อกับคนอื่นเพิ่มเติม
จริงไม่รู้จักเขาหรอกจำชื่อเขายังไม่ได้เลย
ใช่ไหม
จะทักไว้ก่อน
แต่ถ้าวันวันหนึ่งมึงมาคุยกันแต่ในอยู่ในแต่ในแก๊งไม่ได้ทำอะไรเลย มันก็มันก็วนลูปเดิมอะ
ต้องทำตัวให้เหมือนงูเลื้อยไปเรื่อยอ่ะเนียนๆเหมือนรู้จักเขาอ่ะ
แล้วเขาก็จะไม่คุยกับเรา อะไรอ่ะ
อันนี้ไม่ได้แบบว่าให้แบบ <coughs> ต้องพยายามดันตัวเองเพื่อไปรู้จักคนอื่นนะแต่แค่มันเป็นเรื่องปกติเว้ยที่เวลาเจอคนน่ะเราก็แค่ทำความรู้จักอะแค่ทำความรู้จักอะเข้าใจใช่ไหม
ทักทายถามชื่ออย่างเงี้ย
เออ ปกติอะแบบปกติอะปกติที่คนเขาเจอกันอะเวลามึงเจอเพื่อนใหม่หรือว่าเจอคนรู้จักที่แบบว่าเขาเดินผ่านหน้ามาหรือว่าทำงงทำงานด้วยกันอย่างปะหรือว่ามึงยืนเงียบ
ๆทักนะ
เป็นเพื่อนร่วมงานเพื่อน
ที่ WhatsApp
ต่างเอาแม้แต่อ่ะมึงเรียนอยู่อ่ะมึงเจอเพื่อนต่างห้องอย่างเงี้ย
ไม่ทัก
มองหน้าตีด้วยเป็นต่างห้อง
บอกมองหน้าคุยอะไรอ่ะจะเอาเวลาบอกไป
อย่างน้อยก็ได้กระทืบมันอ่ะถ้าอย่างนั้น
จริง
ถูกปะล่ะ
อันนี้ก็ถูกที่พูดมามีเหตุผล
อ้าว
แก๊สบนี่
อ้าวอย่ายืนเงียบ
ดิเงียบดิทุกคน
เดี๋ยวก็แก๊สมันยืนนิ่งด้วยนะ
นี่ไงเงียบ
เข้าใจไหมเด็ก
ๆใช่ครับ
เข้าใจครับ
ใครที่รู้ตัวว่าคุยกับคนอื่นน้อย
ตาอินดูตาอินดูเนี่ยตา
ผมเลยคนแรก
พยายามคุยกับคนอื่นเขาหน่อย
ใช่ว่าตาโอ
ว่าไงครับสุดสวย
ปกติคุยกับคนอื่นเหมือนคุยกับหัวไหล่ตัวเองอะพี่เหมือนว่าคุยกับเสาไฟฟ้าไอ้เหี้ยแม่งเงียบแต่แบบ
ทักใส่ใส่เฉย
มันเงียบคนคุยมันก็มี
คุยกับหัวไหล่ตัวเองเยอะเหี้ยชวนคุย
วันนี้ตาโอแบบว่ามูมูแก้มยัง
ไม่
เข้ามาในเมืองมึงก็ต้องคุยกับคนในเมืองไม่ใช่คุยกับหัวไหล่ใช่ปะล่ะ
พี่เลือกทุกคนด้วย
วัน คุยกับหัวไหล่อย่างเดียวอย่างเงี้ยก็ไม่ได้
ไม่พี่หมายถึงว่าเวลาผมไปคุยกับคนอื่นมันคุยกับหัวไหล่ตัวเองพี่เขาไม่ตอบอ่ะเขายืนเงียบใส่ผม
ไม่ไม่เจมีเหตุผล
มีคนมีคุยกับไม่มีก็มี
ไง เจมีเหตุผลหนึ่งที่เจไม่พูด
คุย เอาช็อตอย่างเดียวอย่างเงี้ยเหี้ย
อ่าเหมือนเอาอันนี้แซะจีซัดปะเนี่ย
เอออยู่ดีจะพูดเหี้ยขึ้นมาก็ไม่รู้ไม่ได้เกี่ยวกับบทสนทนาคุยอะไรเลย
เจ้าช็อตอย่างเดียว
อันนี้แซะจีซัดหรือเปล่า
ไม่เจ๊เจ๊อะไรเจ๊เนี่ยเจ๊
เจ๊มึงย้ำดิมึงจะโดนใหญ่
จะย้ำทำไม
มาง่อยอีก
เออ
โดนสดแล้วงอมิกมึงไงไอ้เหี้ย
เอ้ยอายุจัดจากมันดิจะได้มีความกระตือรือร้น
โอเค ได้เลย
ไหนขัดใคร ใช่
รู้วันที่หนึ่งแล้วเดี๋ยวไม่ต้องห่วง
คาตาโอคาตาโอ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
โดนแน่นอน
เกรดสี่อ่ะ
คาตาโอคาตาโอ
สี่เทอมรวมกันอ่ะได้ได้ได้เทอมเป็นหนึ่งไง
มีใครอะขาดไอโชค
อะไรเจ๊
ไอกะ
ไอ้กามีคนส่งมาว่ามันตกปลาอยู่กับสาว
ใช่มันอยู่กับไอ้นี่ ชื่อสาวชื่ออะไรวะ
บทโหดใช่ไหม
อ่าเขาชื่ออะไรนะไอโชค
แล้วก็เรื่องแบบว่าเรื่องแบบไปเสือกชีวิตคนอื่นอ่ะก็น้อยๆลงหน่อย
เจ๊เจ๊
โอ้โหโอ้โห ตรงประเด็นตรงประเด็นว่า
ตรงเลยตรงเลย
ตรงประเด็นว่า
ชีวิตตัวเองไม่รู้รู้แต่เรื่องของคนอื่น
โอ้โห
เฮียแจ้งใบดีกว่ามั้ง
ไม่มันไม่ใช่มันไม่ใช่แค่ ic ไงมันไปยัน oc เลยไง
รออะไรอะพี่สองทุกไอจีเฟซบุ๊กไม่เอาหมดไอ้เหี้ยเนี่ย
ไปยัน oc เลย
โอเค
ยูนแคนอะไรมันอ่ะ
เออพี่ยูดูแบบเมมนะ ดูเมมแปลก
ได้นะน้องได้นะน้องให้กูพูดไหม
เราพูดสิว่า
เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะมันก็
พรุ่งนี้ผมไม่อยู่นะครับ
เห็นปะ
พิมพ์มาหาพรุ่งนี้ไม่อยู่
อ่ะมึงพูดเองนะ
เห็นปะเห็นปะมันขู่มึงอ่ะมึงดูดิมึงดูดิ
ผมพูดเองเลยผมพูดเองป่ะพรุ่งนี้ไม่อยู่นะพิมพ์มาหา
เวลามึงบอกมันมันก็ถามมึงต่อด้วยใช่ป่ะว่าไปไหนอ๋ออะไรเงี้ย
บอกว่านอนจับมือเหรออ้าวอีเหี้ยนี่เสือก
ว่าไง
ถ้ามีอะไรพี่บอกผม
จริงๆถ้าเขาบอกว่าไปไหนก็มีธุระก็ไม่ควรถามต่อแล้วเนาะ
พี่ที่ตีลิงอ่ะพี่
โอเคผิดเอง
ขอให้บอกลาไว้ก่อนถูกไหมดีกว่าหายไปใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่ถ้าเขาบอกว่าธุระก็คือธุระไม่ควรถามต่ออ่ะ
ไอ้เราผมมาอยู่แล้ว
พี่สมพี่ไอ้วุฒิมันส่งตังค์ยังอ่ะ
เอาอีกละเอาละเอาละเอาอีละ
ตอนนี้ตอนนี้
พี่สม
เออพอดีแล้วแขวนคนในแก๊งเนี่ยไอ้เจ๊
ไม่ไม่ไม่มันบอกว่าส่งมาแล้วจะได้ลง
จริงครับพี่บอสตัน
ยัง
ยัง
แล้วมันอยู่ไหน
เหรอมันบอก
ไอ้เหี้ยมันจะบอกว่าจะส่งเงินแดง
เดี๋ยวครับน้องเติ้ล
ยังไม่เห็นเงินแดงมันเลย
สวัสดีครับพี่
บีอะบีอะบีสามหมื่นบีส่งมาเท่าไหร่นะสี่หมื่น
ได้
อะไรเขาส่งมาสามหมื่นเองเหรอ
สี่หมื่นบีส่งมาสี่หมื่น
เขาส่งกันหกแสนไม่ใช่เหรอ
ได้
ใช่
เอ้าพี่
แต่ตอนนี้มันมีไอ้นี่มาใหม่อ่ะทำโครงทำคลับทำที่อะไรอ่ะลองมึงมีไอเดียอะไรมึงก็ลองไปจับกลุ่มทำกัน
เอ้ยโต้สวัสดีครับสวัสดีครับพี่โต้
มีอะไรมีไอเดีย
พี่โต้เข้ามาทุกวันนี้ได้ก็จะคิดถึงพี่โต้ทุกวันเลยเนี่ย
มันจะแบบว่าเออ
พี่โต้นานๆทีเข้ามา
กิจการอะไรสักอย่างหนึ่ง
กิจการทำสุดท้ายเขาประกาศออกมาคนที่มีแก๊งไม่สามารถทำได้
เหี้ยมันงั้นไม่ต้องก็ไม่ต้องมีหรอกเอาจริงอ่ะวันๆอ่ะอยู่แม่งอยู่อย่างเงี้ยวันเข้ามาเล่น airdrop อย่างเดียวไง
มันก็ผิดไง
ต้องทำเหี้ยแล้วกูวันๆกูออกปล้นไหมล่ะ
คุณคุณนั่นน่ะ
ปล้นอย่างเดียวไหมล่ะ
ไอ้ดอม
กูรีรอก่อน
ดอมมาเหี้ยแล้ว
ใช่เหรอไอโอชา
โชคดีไปดิ
สวัสดีครับพี่สมสวัสดีครับเจแฟงสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่พี่สวัสดีครับ
เดี๋ยวครับ
สวัสดีครับ
พี่มีนสวัสดีครับพี่มีนสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
เจเจเจวันนี้วันนี้ลืมเอาตาใส่ใส่เบ้ามาหรือเปล่ามันก็ชื่อมันก็บอกอยู่โอชา
โดนปะ
ไม่เผื่อมันถ่ายคนอื่นไง
โดนเตะ
คิดได้เนาะ
โดนยึดด้วย
เอ้า คิดล้ำไง
เอาอีก
เอ๊ะแกไปโดนอะไรมาตาเต่า
เออแรง
พี่สวัสดีครับ
ใจด้วยเดี๋ยวโดนยึด
ครับแกไปโดนอะไรมาตาเต่า